สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ กันอีกแล้วค่ะ มาพบกับเราเป็นประจำในทุกๆวัน พร้อมกับไอเดียในการทำอาหารสำหรับครอบครัวค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำเนื้อเค็มทอด สูตรสไตล์แบบช่อง Mama Cooking เหมือนเดิมค่ะ ทำออกมาแล้วนะคะ รสชาติอร่อยกำลังดีเป๊ะมากๆเลยค่ะ เราก็เลยอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วัตถุดิบก็ไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆเตรียมเนื้อวัวค่ะ วันนี้เราใช้ส่วนพื้นท้องนะคะที่ติดกับซี่โครง ไขมันเขาจะไม่เยอะมากค่ะ แล้วก็จะมีเอ็นด้วยนะคะ เวลาเรานำมาทำอาหารนะคะ ก็จะมีความมันแทรกเล็กน้อย แล้วก็มีความกรึบจากตัวเอ็นด้วยค่ะ จากนั้นเราจะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ วันนี้เราใช้ประมาณ สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วใส่พริกไทยป่นตามลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงครบแล้วนะคะ เราก็ใช้มือนะคะ นวดผสมนะคะ ให้คลุกเคล้าเนี่ยเครื่องปรุงให้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อวัวค่ะ พอเครื่องปรุงซึมเข้าเนื้อวัวได้ดีแล้วก็จะออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่แป้งทอดกรอบลงไปประมาณ สี่ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ จำนวนแป้งทอดกรอบเนี่ยนะคะ ก็ความหนาและความบางเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆด้วยค่ะ วันนี้เราจะทำไม่หนามากนะคะ เนื่องจากเนื้อวัวของเราวันนี้จำนวน เจ็ดร้อย กรัมค่ะ เราก็จะใส่ให้มันเยอะหน่อยค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ เพื่อจะได้คลุกผสมได้ง่ายขึ้น ตอนนี้คลุกออกมาแล้วนะคะ เราว่าแป้งยังบางไปค่ะ เราก็จะใส่เพิ่มลงไปอีก สองช้อนโต๊ะค่ะ ตัวส่วนผสมของแป้งนะคะ หากเพื่อนๆทำก็แนะนำว่าให้ระวังอย่าให้หนาจนเกินไปค่ะ ไม่งั้นเวลานำไปทอดเนี่ยจะสุกยากนะคะ พอผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปพักไว้ สามสิบ นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาทอดกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ใช้น้ำมันพอประมาณค่ะ ตอนทอดก็ให้เพื่อนๆรอจนแป้งเซ็ตตัวดีนะคะ เราจึงมากลับด้านกันค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆใช้เนื้อส่วนอื่นในการทำนะคะ ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆแล่ให้บางก่อนนะคะ ก่อนที่นำมาปรุงค่ะ เวลานำมาทอดเนี่ยจะได้สุกง่ายนะคะ พอทอดจนเหลืองได้ประมาณนี้เราก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็ให้เพื่อนๆตักขึ้นได้เลยค่ะ ตอนนี้เราจะนำมาหั่นกันเลยค่ะ สังเกตนะคะ เนื้อด้านในเนี่ยเขาจะดูสวยน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ด้านนอกก็จะกรอบนิดๆนะคะ ตอนนี้เนื้อเค็มทอดสูตรมาม่าเตรียมพร้อมทานได้แล้วค่ะ เนื้อด้านในก็จะมีมันแทรกนิดๆ มีเอ็นหน่อยๆนะคะ ด้านนอกก็จากแป้งทอดกรอบนะคะ กรอบนิดๆ โห เข้ากันดีฟินสุดๆเลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบเมนูเนื้อวัวอยู่แล้วนะคะ ก็อยากให้ลองไปทำตามกันดูค่ะ รับรองว่าจะติดใจนะคะ สูตรนี้ทำออกมาแล้วไม่เค็มจัดนะคะ กำลังดีมากๆเลยค่ะ เราขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เราจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำในทุกๆวันค่ะ วันนี้ช่อง Mama Cooking สี่ห้าสองสี่ ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ